สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Y Bandito นะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดเริ่มต้นเริ่มใจเลยนะคะพี่ๆ วันนี้เราเปิดไปได้เท่าไหร่นะคะ วันนี้พกทุนมาน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยที่ไม้5ละกันนะคะ จัดไปเลยไม้5สัก 30 รอบหมุนเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะ ไหลกันไปยาวๆนะคะ วันนี้บอกเลยเข้าดีเข้าฉ่ำนะจ๊ะ ต้องเข้ากันต่อเรื่อยๆเด้อ มาค่ะจังหวะนี้โชว์ดาวโชว์ใจของเราจะไหลดีจะไหลปังหรือเปล่านะคะ มาค่ะโอ้โหวายเชื่อมไหลต่อจังหวะนี้ไหลต่อคูณ2เปิดมาอีก3โอ้โหวายเชื่อมปืนไหลต่อ180เอาเรื่องเอาเหล่านะคะ จัดไปเลยวันนี้โอ้โหยังไงเปิดหน้ามาเลยช่ำๆจัดไปเลยค่ะโอ้โหเปิดแล้วเปิดมาสวยซัดด้วยนะคะ185เอาเรื่อง เล่นกันไปเรื่อยๆไหลกันไปเลยปังๆนะคะ แจกหนักเอาเรื่องไหลหนักเอาราวนะคะ เล่นดีไม่เคยแผ่วเลยจังหวะนี้ยังไงคะโอ้โหยังไงคะไหลดีไม่เคยแผ่วเลย แจกหนักแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่าเขาทำถึงเขาทำเกินนะคะ มาค่ะรู้เรื่องค่ะจังหวะนี้ scatter ของเราจะเข้าไม่เข้าจะไหลไม่ไหลคะลองดูกันได้นะคะลองจัดลองตำกันได้นะจ๊ะพี่ๆโอ้โหยังไงคะอยากให้เล่นเกมไหนอยากให้เราจัดเกมไหนนะคะกดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ตลอดนะคะจัดไปเลยเข้ามาแล้วสัก10รอบหมุนละกันเริ่มต้นด้วยคูณ8ไปเลยค่ะพี่ๆไหลสวยๆไปเลยวันนี้ มาค่ะโอ้โหคูณ16จัดไปเลยค่ะวันนี้เอาเรื่องเอาราวเปิดหน้ามาเลยช่ำๆนะคะคาวบอยของเราสร้างเรื่องสร้างตำนานเลยนะจ๊ะพี่ๆจัดไปเลยโอ้โหเปิดหน้ามาแล้วจังหวะนี้ยังไงคะ ไหลเดียวไหลปังค่ะพี่ๆโอ้โหเปิดฉากมาสวยๆเลยแจกหนักเอาเรื่องนะคะไหลต่อเท่าไหร่ไม่รู้โอ้โหเปิดมาอีก244 มาค่ะเบิบบับเบิบบับโอ้โห196ไหลมาเต็มข้อรอบมาเต็มแข้งนะคะวันนี้บอกเลยเข้าฟรีมาคุ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่บอกเลยว่าไหลสวยๆนะคะ504เอาเรื่องเอาเหลา เปิดหน้ามาเลยสวยๆนะคะวันนี้โอ้โหยังไงคะยังไม่เข้ายังไม่ไหลไม่เป็นไรนะคะเล่นดีเล่นปังแบบนี้บอกเลยต้องเล่นกันเรื่อยๆนะจ๊ะพี่ๆเล่นกันเรื่อยๆไหลกันยาวๆนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจัดไปเลยที่ไม้เท่าไหร่ไม้8ละกันกดไปเลยสัก30รอบหมุนนะคะ มาดีมาปังแบบนี้โอ้โหมากันเรื่อยๆไหลกันยาวๆนะคะเปิดหน้ามาเลยช่ำๆวันนี้โอ้โหบอกเลยคาวบอยของเรา คาวบอยของเราทำถึงทำเกินนะคะจัดไปเลยสวยๆสูตรนี้เขาว่าไหลดีนะคะลองดูนะคะพี่ๆสูตรไหลดีหน้าเจเปิดมาอีก2คูณ2ไหลต่ออีก32จัดไปคูณ4ไหลมาอีก16วายเชื่อมคูณ8ไหลต่อ576จัดไปเลยจังหวะนี้โอ้โหเอาเรื่องเอาเหล่าจริงๆนะคะพี่ๆไหลดีเกินต้าน626มากันก่อนนะคะเล่นกันต่อนะคะพี่อยากดูเกมไหนอยากให้จัดอยากให้เล่นเกมไหนก็กดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ มาค่ะจัดไปค่ะวายเชื่อมไหลต่อคิวเปิดหน้ามาคูณมาอีกแล้วจังหวะนี้คูณเลยช่ำๆไหลกันเรื่อยๆนะคะเปิดหน้ามาเลยสวยๆนะคะ มาค่ะเปิดไปเลยโอ้โหคูณ2ไหลต่อคูณ4เปิดมาอีกแล้วโอ้โหเอาเรื่อง บอกเลยมันไหลดีแบบนี้มันไหลดีแบบนี้ทำไมมันไม่แตกหนักมาให้เราสักนิดสักหน่อยละกันนะคะ มาค่ะสวยๆเลยนะคะเล่นกันเลยสวยๆไหลกันเลยปังๆนะคะ เปิดแล้วเปิดอีกแถมเปิดบ่อยสัดด้วยโอ้โหยังไงคะเปิดบ่อยสัดด้วยนะคะวันนี้ มาค่ะไม้แปดของเราไม่ค่อยไหลเดี๋ยวเราดูไปที่ไม้เท่าไหร่ดีขอจัดไปเลยที่ไม้3ลองกันก่อนนะคะลองดูนะคะไม้3จะไหลหรือเปล่าโอ้โหยังไงทำไมวันนี้คาวบอยของเราเงียบจัดเลยนะจ๊ะ เงียบจัดเงียบใจโอ้โหหน้าใจเปิดมาจังหวะนี้คูณ2ไหลต่ออีก4เอาเรื่อง ไหลดีเอาเรื่องไหลดีเอาราวนะคะแจกหนักเกินต้านนะคะเปิดไปเลยสวยๆโอ้โหเปิดมาดีแบบนี้ จังหวะนี้โอ้โหยังไงเข้ามาเต็มข้อไหลมาเต็มแข้งเปิดไปเลยหน้าคิวเปิดมาอีกแล้วโอ้โหยังไงคะจัดไปเลยสวยๆเล่นกันไปเลยปังๆนะคะพี่ๆไหลดีเกินต้าน มากันก่อนนะคะหน้าคิวเปิดมาเลยโอ้โหยังไงคะไหลดีแบบนี้โอ้โหจัดไปเลยสวยๆ แตกหนักเอาเรื่องไหลหนักเอาราวนะคะโอ้โหยังไงคะมากันก่อนเลยพี่ๆไหลกันต่อนะคะไหลกันต่อเล่นกันยาวๆเปิดกันไปเลยสวยๆวายเชื่อมหน้าคิวเปิดมาอีกแล้วโอ้โหยังไงคะจังหวะนี้เข้ามาดีแบบนี้ต้องเข้ามาปังๆแล้วแหละพี่ๆจัดไปเลย เขาว่าไหลดีเขาว่าไหลปังไหลสวยๆนะคะลองดูนะคะลองดูลองจัดกันได้นะคะพี่ๆวันนี้บอกเลยว่าเล่นดีเกินต้านไหลดีเกินใจนะจ๊ะ มาค่ะโอ้โหยังไงไม่รู้แต่วันนี้ไม้สามไม่ไหลเลยเดี๋ยวเราไปไม้10รอบสุดท้ายละกันนะคะเดี๋ยวเราไปจัดไม้10กันเลย ไม้10สัก10หมุนละกันลองดูพี่ๆลองดูจะเข้าหรือเปล่า มาค่ะหน้าหมวกเปิดหน้ามาคูณ2จัดไปเลยสวยๆไหลต่อ40โอ้โหหน้าเอคูณ4ไหลต่อ12วายเชื่อมหน้าหมวกไหลต่อค่ะโอ้โหเอาเรื่องเปิดหน้ามา 1,920 จัดไปเลยโอ้โหเอาเรื่องเอาเหล่านะคะวันนี้เปิดหน้ามาเลยค่ะ 2,057 จัดไปเลยเต็มข้อ บอกเลยว่าล่อมาเต็มแข้งนะคะไหลดีเกินต้านแบบนี้โอ้โหจัดไปเลยสวยๆ มาดีมาปังแบบนี้ไรดีไม่เคยแผ่วเลยนะคะหนึ่งรอบสุดท้ายของเรา วันนี้บวกมาได้ 3,698 ก่อนจะไปก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ